สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ My Dear Journey อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะกวางจะพาเพื่อนๆมาเล่น pick a card กันนะคะ ในหัวข้อเสน่ห์อะไรนะคะ ที่ทำให้ผู้คนชื่นชอบ หลงไหลแล้วก็คลั่งไคล้ในตัวเรานะคะ วันนี้กวางมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สาม ใบนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองนะคะ และใบสุดท้ายใบที่สามทางขวามือของกวางนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งสมาธินะ แล้วก็เลือกไพ่ใบที่ชอบที่สุดนะคะ ใบที่ใช่ที่สุด แล้วไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ หมายเลข สามสิบสาม Appreciate this moment. Every situation is an opportunity to grow and find love. ว้าว กวางว่าพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งเนี่ย เสน่ห์อย่างแรกแล้วก็อย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อนๆมองเห็นโอกาสในทุกๆสถานการณ์ที่เพื่อนๆเผชิญอยู่ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะดีหรือร้ายแค่ไหน เพื่อนๆสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สามารถเห็นประโยชน์ใน ในสถานการณ์ที่มันมืดมิด เพื่อนๆสามารถที่จะเห็นแสงสว่างในสถานการณ์ที่เลวร้าย มันเหมือนกับว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีพลังงานด้านบวก เป็นคนที่มี positive thinking อ่ะ มี มี mindset หรือวิธีคิดที่พร้อมที่จะแก้ปัญหา แล้วก็พร้อมที่จะเห็นข้อดีในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆผู้คน ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่ที่น่าหลงไหล เป็นเสน่ห์ที่น่ารักที่สุดที่ทุกๆคนมองเห็นนะคะ อันนี้เป็นไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆก่อนนะ เรามาดูกันต่อสิคะว่าเสน่ห์อะไรนะคะ ที่ทำให้ผู้คนชื่นชอบแล้วก็หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเรานะคะ อืม ขอเล็งนิดนึงนะคะ ว่าไพ่ตกขอบไหมนะคะ Polarity ค่ะ Awareness นะคะ และ Intention กวางว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่แบบมีด้านเดียวอะเราเป็นคนที่มีหลายบุคลิก ในเวลาที่เรา ในเวลางานเราก็มีความขึงขังจริงจัง เป็นคนที่เต็มที่ในงาน เป็นคนที่ เป๊ะๆมีระเบียบวินัย แต่พอหลุดออกจากงานแล้วเนี่ย หมดพ้นเวลาของการที่แบบเป็น professional แล้ว เราก็มีความสนุกสนาน ร่าเริง แจ่มใส คือเราเป็นคนที่มีหลากหลายบุคลิกในตัวเอง ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่ ผู้คนก็เห็นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าประทับใจมากๆ ไพ่ใบที่สองเพื่อนๆได้ awareness live in the moment be conscious of your thoughts look for sign and guidance เพื่อนๆเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรดี อยู่กับปัจจุบันมากๆ เพื่อนๆเป็นเป็นคนที่มีโฟกัสที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน เรากำลังทำอะไรอยู่ ณ ปัจจุบันนี้เราก็โฟกัสลงทุนลงแรงกับสิ่งที่ทำ เราจะไม่มามัวแต่กังวลอนาคตที่ยังไม่เกิด เราจะไม่เอาอดีตมาทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันมัวหมองเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเป็นคนที่ดูสดใสร่าเริงเห็นไหมคะว่าเป็นเป็นไพ่ของแสงสว่าง คือ ไม่ว่าเพื่อนมันมันสอดคล้องกับไพ่ใบแรกประจำตัวตนของเพื่อนๆนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม เพื่อนๆอยู่ในปัจจุบันขณะ แล้วมันเป็นปัจจุบันขณะที่ เห็นแต่ด้านบวก เห็นแต่แสงสว่าง เห็นแต่ความสดใส เห็นแต่ทางออกอะ่ะ เคยเคยไหมคะที่อยู่กับคนที่ ไม่ว่าสถานการณ์จะดีแค่ไหนนะ เขาจะสามารถมองหาสิ่งแย่ๆ แล้วก็สิ่งเลวร้ายในสถานการณ์ได้เสมอ แต่เพื่อนๆไม่ใช่ เพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหน แต่เพื่อนๆยังเห็นแสงสว่าง เห็นคุณค่า เห็นความสนุกสนาน ในทุกๆสถานการณ์ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่ทุกๆคนเขาแบบ รู้สึกว่า อืม อันนี้แหละมันหายากนะคะ คนที่สามารถเห็นด้านดีในทุกๆสถานการณ์ได้นะคะ ไพ่ใบที่สามเพื่อนๆได้ intention นะคะ be clear and decisive focus on what you really want be bold with your request to the universe คือเพื่อนๆเป็นคนที่มีโฟกัสจริงๆนะ คือเป็นคนที่คืออยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนในจุดยืนของตัวเอง ชัดเจนในการตัดสินใจ เป็นคนที่ไม่โลเล เป็นคนที่ไม่ลังเล มีโฟกัส คือสิ่งที่อะไรคือสิ่งที่เราต้องการ อะไรคือสิ่งที่เราชอบ เราสื่อสารมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางคำพูด การกระทำ และความคิด อะไรที่เราไม่โอเค อะไรที่เราไม่ชอบ เราสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่มันมีความ be bold คือหมายถึงว่า เราเรามีความภูมิใจในในตัวเอง เรามีความกล้าหาญ ที่จะแสดงออกถึงความต้องการและความไม่ต้องการของตัวเอง ซึ่ง คือกวางว่าลักษณะคนแบบนี้แสดงว่าภายในใจค่ะมีความเข้มแข็งแล้วก็ มีความสีเขียวอ่ะเขาเรียกว่าไงดี มีความปลอดภัยในตัวเองไม่กลัวนะคะว่า ว่าว่าว่าความต้องการหรือว่าความเป็นตัวตนที่แท้จริงเนี่ย มันมันมันจะเกิดปัญหาอะไรเคยเห็นไหมคะว่าคนที่ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองเออ Primrose นะคะ useful love นะคะ Choice Knowledge and Illumination นะคะและ Enlightenment คือเพื่อนๆเป็นเป็นเหมือนแสงสว่างจริงๆอะคือไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหน มันมีแต่ความสดใส มันมีความอ่อนเยาว์อ่อนวัย ไม่ว่าเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่ แต่ใครที่เขาอยู่รอบข้างเราอะเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านบวกมากๆ เพื่อนๆเป็นคนที่เนี่ยมัน illumination อะไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน เราจะเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่นเสมอ เราจะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา หรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่กำลังมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ย คือมาปรึกษากับเพื่อนๆปุ๊บเนี่ย มันจะมีทางออกเสมอ เพื่อนๆจะให้แง่คิดในด้านบวก จะทำให้เขาเห็นว่าเอ้ยในสถานการณ์นั้นที่เขาเป็นหรือเผชิญอยู่เนี่ย มันยังมีด้านดีในสถานการณ์นั้น ซึ่งมันเป็นพลังงานของนางเอกและพระเอกสูงมากๆนะ Enlightenment อีกแล้วอะคือเป็นคนที่แบบ no mud no lotus คือแบบว่า คือประสบการณ์แย่ๆที่มันผ่านเข้ามา ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าถ้าไม่มีโคลนตมอะมันจะไม่มีทางมีดอกบัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเอาประสบการณ์ที่ที่เพื่อนๆเคยผ่านมาว่ามันไม่ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือร้ายเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆเติบโตขึ้น ทุกคนเขาเห็นว่า ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเข้ามาหาชีวิตเพื่อนๆน่ะ มันไม่เคยทำให้ชีวิตของเพื่อนๆมันแบบมันแย่ลงอ่ะ มันมีแต่จะทำให้เพื่อนๆแบบก้าวไปสู่การประสบความสำเร็จที่มากขึ้น มีชีวิตที่แบบ เออเขาเรียกไงดีอะ complete ขึ้น เออ มันแบบเป็นคนที่ คือไม่ว่าจะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ คือมันแบบว่าเป็นพลังงานของนางเอก เป็นพลังงานของแสงสว่าง ที่แท้ทรูนะคะ อืม Hermit นะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาดีมากๆ สิบถ้วยนะคะ เป็นคนที่แบบมีความรักที่พร้อมที่จะมอบให้ผู้อื่นเสมอ เป็นสองไม้เท้า เป็นคนที่มองการไกลนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญา แล้วก็เป็นคนที่มีความรักที่พร้อมจะมอบให้ผู้อื่น แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนๆก็มีพื้นที่แล้วก็เขาเรียกว่ามีเส้นกั้นของตัวเองที่ชัดเจน คือแบบว่า คือไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้น อืม แล้วก็สองดาบ คือเป็นคนที่ คือไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายแค่ไหนเห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้ปิดตาอยู่ แต่ว่าเราไม่ฟังเสียงของคนรอบข้างอะเราตัดสินใจได้อย่างแบบชัดเจนแน่วแน่ แล้วก็เป็นคนที่สู้คนนะ เป็นคนที่พร้อมไฟนะ ถ้าเกิดว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรที่แย่ๆหรือไม่ดี หรือว่าถ้ามีคนที่แบบต้องการจะจ้องเข้ามาทำร้ายเรา หรือว่าเข้ามาแบบสร้างพลังงานที่ไม่ดีกับเราเนี่ย เราไม่ใช่คนที่ยอมคน เราพร้อมไฟ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เพื่อนๆชาวใบที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆคือ spiritual connection นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าทุกๆคนที่เขาเห็นภาพของเราอะค่ะ คือคนที่มี จิตวิญญาณที่สูงส่ง เป็นคนที่สามารถสัมผัสได้แล้วก็รับรู้ได้ถึง ความรู้สึกความคิดของผู้อื่น เป็นคนที่สามารถที่จะมีเซนส์น่ะ มีสัมผัสที่ที่ลึกซึ้ง สามารถเข้าถึงจิตใจผู้คนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเรา คนที่ต่างกับเรา ไม่ว่าใครที่จะอยู่ในสถานการณ์ไหน เพื่อนๆเป็นคนที่มีความเข้าใจ เข้าอกเข้าใจผู้คน แม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอ่ยปากออกมาด้วยซ้ำ แค่เพื่อนๆเห็นหน้าสีหน้าท่าทางเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถจะสัมผัสได้แล้วว่าคนคนเนี้ยอยู่ในมูดไหน อยู่ในอารมณ์ไหน กำลังรู้สึกอะไร แล้วก็ต้องการอะไร คือเป็นคนที่มีเซนส์ แล้วก็มีแบบ มี spiritual ที่สูงอ่ะ คือสามารถที่จะสัมผัสได้หรือว่าเซนส์ได้ถึงความคิดความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ อืม เป็นเสน่ห์ที่แบบว่ามันดูลึกลับนะคะ แล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลย มา เรามาดูซิ เสน่ห์อะไรในตัวเพื่อนๆนะคะ อืม celebration นะคะ Strength นะคะ และ action สำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สองนะคะ เสน่ห์สำคัญของเราเนี่ยก็คือ เราเป็นคนที่คือมีความสนุกสนานร่าเริง enjoy นะคะ คือไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานการณ์ไหนอะ แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปอยู่ในวงสังคมนั้นๆเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันมีความสนุกสนานขึ้นมาทันที เราเป็นเหมือน เราเป็นเหมือนบุคคลที่ที่สร้างสีสัน สร้างความสนุกสนาน สร้างความบันเทิง ซึ่งมันทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์จังเลยอะ มัน มันดูแบบ มันดูน่าเข้าหา มันดูน่าอยู่ใกล้ เพราะว่าเป็นคนที่มีพลังงานความสุขที่อยู่ในตัวเองเสมอ รวมถึงเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออุปสรรคอะไรนะคะ เพื่อนๆเข้มแข็งแล้วก็สตรองมากๆเลย แล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่าน ไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคอะไรที่ใหญ่หรือเล็ก รวมถึงเราสามารถที่จะเป็นผู้นำให้กับผู้อื่น เวลาที่มีใครมีปัญหาเนี่ย เราเหมือนเป็นทัพหน้า เออ เราพร้อมที่จะแบบเหมือนถือดาบแล้วก็ไป ไปปกป้องคนที่มีความอ่อนแอกว่า เพื่อนๆจะมีความเป็น เอ่อ masculine energy ค่อนข้างสูงอะนะคะ action เนี่ยหมายเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่คนที่แค่คิด แล้วก็ฟุ้งๆอยู่ในจินตนาการ แต่เพื่อนๆเป็นคนที่พร้อมที่จะลงมือทำ คิดพูดแล้วก็ทำอย่างที่ตัวเอง เออเขาเรียกไงดีอะมีความสอดคล้องกันทั้งความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำ คือคือความรู้สึกว่าเพื่อนๆมีความเป็น masculine สูงจริงๆนะ มันมีพลังงานของความที่แบบ พร้อมรบออกรบ เป็นพลังงานของ action มันเป็นพลังงานของผู้ผู้กระทำอะไม่ใช่ผู้ผู้ถูกกระทำหรือว่าผู้รอรับอะเป็นเป็นพลังงานของผู้ให้เออ ให้ความเข้มแข็งกับผู้อื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิ Cheerfulness นะคะ Delicate Fleeting Beauty นะคะ และ Always Joyful คือเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ว่าใคร ที่อยู่ใกล้เราอะ เราจะมีคำปลอบใจ เราจะมีคำ cheer up คือเราพร้อม support แบบสู้ๆนะเออความมีความรู้สึกว่า คำเหล่านี้น่าจะเป็นคำติดปากของเพื่อนๆ ใครที่ต้องการกำลังใจใครที่ต้องการแบบ คนที่คอยเยียวยาความรู้สึก หรือว่าต้องการแบบ คน support อะคือถ้าเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นพลังงานที่แบบ คือมันเป็นความความเข้มแข็งอะเออคือคือเราคือเราพร้อมมอบมอบพลังงานความเข้มแข็ง พลังงานแห่งการ support ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเกมก็จะเป็นแบบว่าอันเรื่องถึงสายแท้งอะนึกออกไหมคะเออคือแบบ มันไม่ใช่แค่ความ support นะแต่เรายังเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็เราสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ มันมันมันคือเขาเรียกไงดีอะ คือไม่ว่าเนี่ยสถานการณ์ที่เลวร้ายอะแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนๆอยู่ในวงนั้นน่ะ ทุกอย่างมันดูแบบ เออช่างมันเถอะ มาสนุกสนานกันเถอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นคำพูดติดปากของเพื่อนๆเสมอคือ ไม่ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายแค่ไหนแต่ว่า เพื่อนๆก็พร้อมที่จะให้กำลังใจผู้อื่นเสมอนะคะ จริงๆนะ เนี่ยไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆจะใช้คำว่าแบบ ช่างมัน แล้วก็ไปต่อ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะ คือใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานของความอบอุ่น เป็นคนขยันนะคะแล้วก็ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวจริงๆอ่ะเป็นคนกล้าหาญ เป็นคนที่มีความเป็นแบบ สาย support จริงๆอ่ะแล้วก็ คือใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น กำลังใจที่เพื่อนๆพร้อมจะมอบให้ มันมันคือคนที่แบบว่า ถ้าไม่มีเพื่อนๆอยู่ในวงอะ กำลังใจจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ย ทุกคนที่อยู่ใกล้เพื่อนๆเหมือนแบตเตอรี่เออ เหมือนเหมือน power bank อะ ที่คอยชาร์จพลังให้กับคนอื่นนะก็ เป็น มันเป็นเหมือนแบบ เป็นผู้ให้ เออ เป็นผู้ให้ที่แบบว่าใครๆอยู่ด้วยก็มีแต่ความสุขนะ ก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ไพ่ใบที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เพื่อนๆได้ไพ่ You are limitless You can do anything you choose คำแรกเลยนะคะ ที่โผล่เข้ามาในหัวกวางสำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สามก็คือ เก่ง คำเดียวเลยค่ะ สั้นๆ แตกต่างจากสองกองเมื่อกี้อย่างสิ้นเชิง เสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของเพื่อนๆกองที่สามคือ ความเก่ง ความไม่มี limit ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนั่นแหละค่ะ คือนิยามของเพื่อนๆชาวกองที่สาม เพื่อนๆเป็นคนที่ ไม่อยู่กับที่อ่ะ เหมือนม้าตัวเนี้ย สายตามองไปข้างหน้า พัฒนาตัวเองเสมอ เรารู้สึกและเพื่อนๆเองอ่ะก็เชื่อมั่นว่า มัน มันไม่มีข้อจำกัดใดๆสำหรับตัวเพื่อนๆเลยอ่ะ เพื่อนๆสามารถไปข้างหน้าได้เสมอ อืม และเนี่ยค่ะ คือตัวตนของเพื่อนๆชาวกองที่สามนะคะ มา เรามาดูกันค่ะ เสน่ห์ที่ทำให้ ว้าว Miracle นะคะ Healer ขออภัยค่ะ เมื่อกี้มันติดนะ กวางขอสับใหม่ Awareness เสน่ห์ของเพื่อนๆชาวกองที่สาม คือ Miracles Have faith that your miracle is on its way เพื่อนๆมีความเชื่อมั่นอะ เพื่อนๆศรัทธา ศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาใน เขาเรียกว่าไงดีอะ เรามีศรัทธา ในตัวเองที่สูงมากๆว่า เพื่อนๆจะสามารถทำอะไรก็ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจและความพยายาม เพื่อนๆเชื่อว่าณวันหนึ่งในสิ่งที่เพื่อนๆลงทุนลงแรงไปมันคือ surrender อะค่ะ คือเราพร้อมที่จะศิโรราบให้กับ โชคชะตา แต่มันไม่ใช่การศิโรราบแบบ แบบที่ยอมจำนนต่อโชคชะตาว่าฉันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่โชคชะตาไม่ใช่นะคะ แต่เพื่อนๆศิโรราบให้กับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น ทำให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง นั่นคือชะตาที่เพื่อนๆจะยอมรับมัน ซึ่งมันมีเสน่ห์มากๆอ่ะ คือคนที่ทำอะไรอย่างเต็มที่ แต่ไม่คาดหวังในผลลัพธ์ว่ามันจะต้องดีหรือไม่ดียังไง อืม มันค่อนข้างที่จะดูแบบเด็ดเดี่ยวมากๆ เพื่อนๆมีพลังงานของ healer คือเพื่อนๆเป็นคนที่สามารถที่จะเยียวยา รักษา หรือด้วยความเก่งแล้วก็ความศรัทธาของเพื่อนๆน่ะ มันช่วยเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนที่เขาหมดศรัทธา รู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองครั้งหนึ่ง เยียวยารักษาคนที่หมดกำลังใจ ให้เขามีไฟในตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้เหมือนที่เพื่อนๆเป็น awareness คือสอดคล้องมากๆ คนที่เชื่อมั่นในตัวเองมักจะมี awareness คือเพื่อนๆแบบมีความตระหนักรู้ในปัจจุบัน อดีตช่างมันผ่านไปแล้ว เก็บไว้เป็นบทเรียน อนาคตก็ช่างมันเพราะว่ามันยังมาไม่ถึง ไม่คาดหวัง ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือมันเป็นเสน่ห์ที่แบบว่า คือไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็นเสน่ห์แบบไหนดีนะคะ แต่มันเป็นเสน่ห์ของคนที่มีพลังอ่ะ อืมอืม นอกจากมุมของความเข้มแข็งแล้วอ่ะ เพื่อนๆยังดูมีความที่แบบ คือด้วยความที่เราเหมือนเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์อ่ะ มัน มันมีความมองโลกในแง่บวก มีความ innocence มี มีความแบบใสๆ คือเราไม่กลัวข้างหน้า มันเหมือนเด็กน้อยอะค่ะ ที่แบบ ต่อให้จะต้องขี่จักรยานครั้งแรกก็ ก็กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอแล้วก็เป็นคนที่มีความ kindness นะ ก็คือ เป็นคนที่ใจดีกับผู้คน Rainbow and Message คือ คือบางคนที่ เขาเรียกไงดี มองหา ด้านบวกในสถานการณ์ ทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเลวร้ายแค่ไหน ขอเปิดไพ่ทาโร่ประกอบนะคะ อืม เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้วเนี่ย ต่อให้มีใครที่จะหยิบยื่นอะไรเข้ามา หรือต่อให้มีเสียงคนรอบข้างที่บอกว่าทำอย่างนี้สิ ทำอย่างนั้นสิ เราจะไม่สนใจ เราจะโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังสนใจ เป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่กักขังตัวเองเอาไว้ในพลังงานใดๆ เป็นคนที่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า เป็นคนที่พร้อมไฟแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ในทุกๆสถานการณ์นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่สามนะคะ